โดยวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มต้นเปิดคลิปประเด็นใหม่ด้วยการแจกโค้ดนะครับ โดยโค้ดเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับโค้ดแรกนะครับที่ยังใช้งานได้อยู่นะก็นี่เลยครับผม แต่ว่าพี่ใช้งานไปแล้ว โอเคโค้ดต่อไปอันนี้ก็ถูกใช้งานไปแล้ว มาดูโค้ดใหม่กันบ้างนะครับว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับผมป้าบนี่นะครับทำการ boost EXP และโค้ดต่อมาก็เป็นโค้ดนี้แต่ว่าจะเป็นโค้ด restack แต่พี่ยังไม่ต้องการเก็บเอาไว้ก่อน ส่วนนี่ก็จะเป็นโค้ดสุดท้ายนะครับ ได้มาทั้งหมด 20 gem หรือว่า 20 มณีนั่นเองนะครับผม ผู้ชมทางบ้านก็ได้รับไอเทมไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ต่อจากนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของผู้เล่นในเกมกันบ้างนะครับผม เฮ้ย นี่คือตัวโคตรเล็กอะดูดิ โอ้โห นี่มันอวตารระดับไหนวะเนี่ย คืออยากจะบอกว่าอัปเดตใหม่คือมีปักธงด้วยเหรอครับ ดู น่าจะเป็นของใหม่นะ แต่ว่าเรายังไม่รู้เรื่องอะไร แต่รู้สึกว่าเป็นของใหม่เอาไว้ก่อน โอเค ตรงนี้มีอะไรบ้างครับ พีชวูฟฟุต หมายความว่านายต้องการผลหมาป่าอย่างนั้นหรือ ได้เลย เราจะทำการสุ่มดวง เราต้องการผลหมาป่าซิลทูด้วยการหมุนครั้งที่2โดยการใช้เงิน500 ล้านของเรา ยังไงหมาป่า โอ้โห ตั้งแต่อัปเดตมาใหม่คือผลหมาป่านี่คือออกยากมากๆเลยนะครับ เอ้ย นี่ผลอะไรครับ เฮ้ย ได้ผลลีโอมาแทน <laughs> เฮ้ยหมาป่า มาดีครับ โอ้โห ชอปเปอร์มาไงมาตอนนี้ คือใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นๆ ค่อยๆคุยกัน โอ้โห มาแล้ว พี่เชื่อว่า เฮ้ย หมาป่า สโมกกี้มาแทนว่ะ เราได้ทำการสุ่มจนครบอัตราแล้วนะครับ เราก็จะนำผลปีศาจที่เขาต้องการไปให้เขามั้งนะ มาแล้ว เจ้าคือเบคอนที่ไอ้นี่หรือเปล่า โทษทีนะน้อง พี่ได้เฉพาะผลเสือ เฮ้ย ดูดิ detail มันโคตรแบบ คือดูน่าเล่นกว่าแต่ก่อนนะครับ ไปทิ้งไป อย่างน้อยๆเนี่ย อุ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว อย่างน้อยๆเนี่ยนายไม่ได้ผลหมาป่า แต่ว่าอย่างน้อยนายก็ได้ผลเสือไม่เป็นไร นายไม่ต้องกลัวว่านายจะเหงา เพราะว่าต่อจากนี้ เราก็จะ <laughs> เฮ้ย ดูดิ แอนิเมชันมันดูเหมือน smooth มากขึ้นนะครับผม skill C โอ้โหลำแสง โอ้โห ขออนุญาตถอนคำพูดที่เคยบอกว่าผลเสือมันกากนะครับ แล้วก็พุ่งชนเอ้ยเอาเรื่องจัดคำราม โอ้โห ต่อไปกระสุนไฟครับ เหมือนจะมี stack ให้เรานี่ด้วยนะ อ๋อ ยิงคือ1ครั้ง1 stack เฮ้ยแอนิเมชันโคตรสวยนะฮะ เฮ้ยถือว่าเร็วเร็วจัดในการรีนะดูดิแป๊บเดียวเต็มแล้ว โอเคขออนุญาตสแกนดูนะครับคนนี้เลเวล111ส่วนคนนี้เลเวล0และคนที่กำลังขยันตรงนี้เลเวล41แล้วนะครับอุ้ยเขายังไม่มีผลปีศาจเอ้ยมีอยู่นี่ว่านี่ไงนี่คือผลปีศาจที่เขาใช้อยู่เนี่ยครับ มาดูดีกว่าว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับผมคนไทยไหมเอ้าเฮ้ยตอบหน่อยสิดูเขากำลังใช้ผลปีศาจหนามอยู่นะครับ ครับเฮ้ยคนไทยจริงด้วย ถ้านายเดาผลปีศาจที่เราจะให้ถูกต้องเราจะให้เป็นรางวัลซึ่งผลปีศาจที่เหมาะกับคนนี้นะครับนั่นก็คือผลปีศาจที่พี่อยากจะแนะนำก็คือเป็นสายโลเกียนะครับก็คือผลนี้ ระดับ epic ผลสายโลเกียสีขาว หิมะเหรอเฮ้ย ถูกต้องครับผม เอาไปเลยครับนี่คือผลรางวัลที่เดาถูกต้องนะครับผม ถูกต้องโอเค โอ้โห ดีใจด้วยนะครับน้องขอให้มีความสุขกับการฟาร์มนะครับถ้าถามว่าทำไมเราไม่ให้ regen เขานั่นหรอก็เพราะว่าเขาก็จะไม่สามารถใช้ skill ได้นั่นเองนะครับ โอ้โหคนนี้หน้าไถดินไปแล้วโอเค พี่เชื่อว่าน้องไม่ต้องเล่นกิจกรรมหรอกแค่ลำพังตัวน้องน่าจะลำบากเอาเรื่องนะครับโอเคเหมือนเขาจะยังมีผลปีศาจที่ยังไม่ดีพอนะ พอได้แล้วเพื่อนนี่เลยเอาผลแม่เหล็กไปกินครับเผื่อจะได้เป็น1ใน4จักรพรรดิในอนาคต โอ้โห เอาไปเลย นี่ฮัลโหล นิวบี้ไปไหนอะ ไม่เอาหรอ คือ ไม่เป็นไรครับถึงแม้ว่าเขาจะพอใจในรูปร่างที่เขาเป็นตอนนี้เราก็จะไม่เกี่ยงนะครับ เฮ้ยโอเคครับตอนนี้เราได้เจอเผ่าพันธุ์เดียวกันนะครับเฮ้ยเขาใส่กางเกงเบนเทนด้วยนะครับผมดูท่าวิ่งไปแล้วท่าวิ่งไปแล้ว ถ้าเดาผลปีศาจที่เราจะถือทายถูกให้เลย ซึ่งผลปีศาจที่เราจะให้เขานะครับนั่นก็คือผลฟีนิกซ์ระดับ legend โมจิ ผิดครับผลที่เราจะให้นั่นก็คือผล ฟีนิกซ์ครับผมโอเค ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไปครับเราจะให้ผล แม่เหล็กครับเป็นการตอบแทน กับเขานะครับโอเคเอาผลนี้ไปแทนนะเพื่อน โอเคหวังว่าต่อจากนี้นายจะได้เป็นคนปกติไม่ต้องมาเป็นเสือร้ายที่คอยอาละวาดกลั่นแกล้งผู้คนนะ ถ้าเดาผลปีศาจที่เราจะถือทายถูกเราให้เลย เดามา ซึ่งรอบนี้นะครับกับพ่อหนุ่มแว่นรอบนี้พี่จะคาดเดาก็คือ ผลมังกรนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะยังไม่ถือนะ เขาตอบว่าผลฟีนิกซ์ผลฟีนิกซ์ไหมไม่อันนั้นคนเก่าไม่ได้ เราหมายถึงคนนี้ ให้คนนี้ตอบ มังกร เฮ้ยตอบถูกครับ ถูกต้องโอเคเพื่อนรับไปเลย นี่คือผลรางวัลของการตอบถูกครับเพื่อมากับการอัปเดตใหม่ครั้งนี้ สวัสดีครับอุ้ยข้างหน้ามีผู้เล่น 1,200 อยู่นะน่าจะพอมี skill ในการทำอะไรได้บ้างนะครับผม หวัดดีครับ เริ่มกันเลยดีกว่าครับคือโดยรอบนี้เนี่ยพี่จะให้ผล ฟีนิกซ์แก่เขานะครับผมถ้าเดาผลปีศาจที่เราถือทายถูกเราให้เลยระดับ legend ว่ายังไงสนใจไหมผลระดับ legend คือมีแค่ไม่กี่ผลคือสามารถคาดเดาได้ง่ายมากๆเลยต่อจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนายแล้วนะเจ้ามอร์แกนมังกร ผิดครับ ผิดเสียใจด้วยนะครับเพราะว่ารอบนี้เราได้ถือผลฟีนิกซ์เข้ามานะ <laughs> โอ้โหไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ผลปีศาจปลอบใจเอาไปล่าค่าหัวได้นะครับเอาผลนี้ไปแทนนะมอร์แกน โอเคถือว่าได้แล้วนะสวัสดีครับอู้หูใช้ผลแสงด้วยนะ ถือว่าเป็นผลปีศาจที่ดีว่าเป็นผู้หญิงซะด้วย ถ้าเราผลปีศาจที่เราจะถือทายถูกให้เลย โดยรอบนี้พี่จะซ้ำซากก็คือเอาผลฟีนิกซ์ไป ระดับ legend ระดับ legend ผลโมจิ ผิดครับ ผิดครับผิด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  ไม่ได้นะอันนี้คือฟาวนะครับถือว่าไม่ได้ไปแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราจะให้ผลปีศาจปลอบใจเขาครับก็คือผลโอเปะครับผมไปเอาไปเลยไม่เอาก็แล้วแต่นะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ